Hello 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 how are you? I'm fine, I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Good morning, everybody. Good morning. อ้าวคุณครูทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษหน่อยลูก ทักทายเป็นภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ
Good morning.
Good morning. Good morning แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าอะไรคะ สวัสดีตอน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
เช้าค่ะเก่งมากเลย เก่งมากเลย เด็กหญิงสุกัญญา เด็กหญิงสุกัญญาน่ารักตลอดโอเค
อ่า Good morning ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ Hello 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 how are you? I'm fine, I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. โอเค ฉันเธอเจอกันใหม่ อยู่อย่างไร สบายดี ฉันเธอเจอกันวันนี้ สบายดีฉันขอขอบคุณ สบายดีฉันขอขอบคุณ คุณครูพิมพ์ขาพบกันใหม่อ๋อสอนออู้นี่แหละ เปลี่ยนตำแหน่งแล้วเราก็ยังเอาเพื่อนมาเป็นครูด้วยอยู่ พี่เปิ้ลขามาขอพบหน่อย พบกันใหม่ พบกันใหม่ จากกันไปอบรมกลับมา ลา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 
ให้ยืนไหมคะ
หนึ่งสัปดาห์ไม่ต้องหยุดสักวัน เสาร์อาทิตย์ ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอหัวใจไว้วัน จากกันไปเมื่อไรจะพบกัน พอถึงอบรมเรามาพบกันใหม่ พบกันใหม่ พบกันใหม่ อ่า ฉัน ความรักอยู่สูงใช่ไหมคะอ้าวความรักอยู่สูง เพลงประจำการอบรมของเราค่ะ ทุกคน stand up please stand up please อ่า stand up stand up hurry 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 บางคนหวีผมอยู่ โอ้ย ท่านผอเขตกำลังแยงนะคะ ตอนนี้น่ะ เพราะฉะนั้น อ่า อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะ ต้องเอ็กซ์ไซส์นะคะ อย่าลืมเวลาเราจะเริ่มกิจกรรม วันนี้เราจะอบรมก็ถือว่าเหมือนอยู่ห้องเรียนของเรา ความพร้อมต้องมาที่หนึ่ง โอเค ความรักอยู่สูง สูงค่ะ สูงกว่านี้อีกค่ะ เด็กๆทำยังไงคะ สูงกว่านี้เยี่ยมมาก บางคนเขย่งเท้า ความรักอยู่ต่ำต่ำกว่านี้ค่ะ ต่ำแบบสายเอว สายเอว ความรักอยู่รอบรอบ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ อ่า มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
เพลงกำลังมา
ก่อนที่เราจะมาแสดงความรักกัน เราจะต้องแสดงความรักตัวเองก่อนนะคะสำหรับเช้าวันนี้
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
อืมน้องเซอร์ไพรส์พี่อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ
โอเค
คือรุ่นที่แล้วเนี่ยเราก็มีการแสดงความรัก
จ้ะ
กันไปแล้วนะคะ แล้วก็แสดงความรักตนเอง
จ้ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยพลังที่จะเกิดมาเนี่ยจะต้องเกิดจากตนเองก่อน ฉะนั้นนะคะ เราจะต้องรักตนเองก่อนนะคะ ในการเตรียมความพร้อม
จ้ะ
ขออนุญาตนะคะ หอบนิดนึง
<laughs>
การเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับ ทั่วไปเนี่ย เราจะต้องเตรียมความพร้อมในการปรบมือนะคะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ทางบ้านปรบมือหนึ่งครั้ง ยังไม่ค่อยเห็นมือทางบ้านเลยนะคะ ขอชูมือด้วยนะคะ วิทยากรปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ทางบ้านปรบมือสองครั้ง น่ารักมากเลย คืออยากให้เห็นที่จอค่ะว่าความพร้อมเพรียงกันเนี่ย พร้อมเพรียงกันมากเลย ปรบมือสองครั้งนะคะ ปรบมือสามครั้ง อ่า โอเค แบบเบสิกกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้
โอ้โห
เราจะอบรมพัฒนาทักษะครู ซึ่งจะต้องใช้ ไอ คิว นะคะ ในการพัฒนาทักษะ ฉะนั้นเราจะมาปรบมือกันแบบ ไอ คิว นะคะ
จ้ะ
อย่าเบื่อไอคิว
ไอ คิวไม่มี
จ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไอ คิว เราเยอะนะคะ
จ้ะ
อ่ะ ปรบมือหนึ่งครั้งทำยังไงนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ไอ คิว เราจะไม่ปรบมือกันแล้วนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง เมื่อกี้เราบอกว่าให้เราชมตัวเองนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้งสำหรับผู้หญิงนะคะ มองหน้าตัวเองก็ได้ มองหน้าเพื่อนก็ได้ถ้าอยู่กับเพื่อนนะคะ
ค่ะ
เมื่อน้องบอกว่าปรบมือหนึ่งครั้ง หันไปหาตัวเองสวยนะคะ
โอ้สวย
อ่ะซ้อมก่อนซ้อมซ้อม
โอเคค่ะ
ทำท่าสวยด้วย ท่าที่เราสวยที่สุดนะคะ ท่าไหนก็ได้นะคะ ที่คิดว่าเราสวยที่สุดนะคะ
ใครหวีผมอยู่ก็ต้องส
สวยนะคะ
วยนะคะ โอเค
วิทยากรปรบมือหนึ่งครั้ง
สวย
ทางบ้านปรบมือหนึ่งครั้ง น่ารักจังเลย
โอ้
สวยแต่ละท่านะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะปรบมือสองครั้งทำยังไง เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งครั้งสวยไปแล้ว นอกจากเราจะมีความสวยแล้วนะคะ ผู้หญิงของเรานะคะ เราจะต้องมีความเลิศ
โอ้โหเลิศโอเค
เลิศทำท่าอะไรดีฮะ
โอ้โหเลิศ
อ่าเลิศอาจารย์เปิ้ลบอกว่าชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นมาสองนี้สองข้างนะคะ
อ่า
เลิศเลิศนะคะสองข้างนะคะ ปรบมือสองครั้ง
เลิศเลิศ
เริดเริดเริดช้านะคะ ก็กระฉับกระเฉงนิดนึงนะคะวิทยากรค่ะ
เล
ยังเช้าเลยนะคะเริดเริดิ
ิ ศ เล ศ เด็กแบบว่าเด็กออทิสติก
อาจารย์พิมพ์บอกว่า ไอ คิว ไม่ค่อยดี
อืม
อี คิว ดีนะคะ
แอล ดี
แอล ดี นะคะแอล
จ้า
คิว ปรบมือสองครั้ง
เลิศเลิศ
ปรบมือหนึ่งครั้ง
สวย
อ่าเกือบลืมเกือบลืม มีสวยอย่างนี้เลยนะสวยอ่าแสดงว่าสวยมากนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง
สวย
ปรบมือสองครั้ง
เลิศเลิศ
อ่าโอเคสองครั้งแล้วนะคะ
คุณน่ะ
ต่อไปเป็น
คุณ สนพิมพ์รอดแบบใหม่
แล้วยังไงคะอาจารย์ ถ้าแล้วแต่เลยนะคะ ว่าท่าทางจะทำแบบไหนนะคะ จะเลิศเลิศยังไงก็ได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ ปรบมือสามครั้งทำอย่างไรนะคะ
สามครั้งเหรอคะ
สามครั้งทางบ้านนะคะ ทางบ้านทางบ้านมีท่าส่วนตัวไหมคะปรบมือสามครั้งทำอย่างไร คิดไม่ออกเดี๋ยวสอนอพิมพ์จะทำให้ดู
อืม
ปรบมือสามครั้งสอนอพิมพ์ทำยังไงคะปรบมือสามครั้ง
โอ
อ่าโอเค อาจาร้ย์อาจารย์พิมพ์จะทำท่านี้
จ้า
ทีนี้เราจะมีคำพูดด้วยปรบมือสามครั้งจะทำจะพูดว่าว้าวว้าวว้าวนะคะ
โอ้
แล้วแต่ว่าเราจะทำท่าไหน
โอเค โอเคค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้คิดก่อนสามวิหนึ่งสองสามหมดเวลา ปรบมือสามครั้ง
ว้าวว้าวว้าว
ทางทางบ้านบางคนยังคิดไม่ออกยังไม่ตื่นดี กาแฟหน่อยไหมคะทางบ้านคะ กาแฟหน่อยไหมคะเอาใหม่นะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง
สวย เอ้า
น่ารักจังเลย
ดูสิโดนหลอกเลย
เห็นไหมคะตอนเช้านะคะ การเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เห็นไหมคะปรบมือหนึ่งครั้ง
สวย
อ่ะ ไอ คิว เราเริ่มมาแล้วสวยนะคะปรบมือสองครั้ง
เลิศเลิศ
อ่าโอเคค่ะปรบมือสามครั้ง
ว้าวว้าวว้าว
น่ารักจังเลยปรบมือสามครั้ง
ว้าวว้าวว้าว
ปรบมือหนึ่งสองสามครั้ง
โอ้โห สวยเลิศเลิศว้าวว้าวว้าว
ปรบมือหนึ่งสองสามครั้ง
สวยเลิศเลิศว้าวว้าวว้าว
โอ้ น่ารักจังเลยอ้าวโอเคตอนนี้เดี๋ยวน้องให้ท่านวิทยากรพักก่อนแสดงความรักกับตัวเองไปแล้ว
โอเคค่ะ
เดี๋ยว ลำดับต่อไป เราขออนุญาตพักไว้ก่อนเราจะมาแสดงความรักกับเพื่อนๆใน รอบถัดไปนะคะขออนุญาตส่งเวทีให้กับพี่หนิงพิธีกรคนสวยก่อนนะคะ
ค่ะ